ที่จังหวัดสงขลานะครับปลัดกระทรวงมหาดไทยได้เปิดโครงการประกวดผ้าลายพระราชทานระดับภาคผ้าลายขิดนารีรัตนราชกัญญาจังหวัดสงขลาเพื่อสืบสานพระราชปณิธานในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาครับ ที่โรงแรม The Back Vacation ราชมังคลาจังหวัดสงขลาครับนายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยในฐานะประธานเปิดโครงการการประกวดผ้าลายพระราชทานระดับภาคผ้าลายขิดนารีรัตนราชกัญญาจังหวัดสงขลากล่าวว่ากระทรวงมหาดไทยโดยกรมการพัฒนาชุมชนได้ดำเนินการส่งมอบแบบผ้าลายผ้าพระราชทานผ้าลายขิดนารีรัตนราชกัญญาให้กับกลุ่มทอผ้าใน เจ็ดสิบหก จังหวัดเพื่อนำไปเป็นต้นแบบในการพัฒนาต่อยอดครับ
ทั้งนี้ค่ะได้มีการพร้อมได้ดำเนินการโครงการประกวดผ้าลายพระราชทาน ผ้าลายขิดนารีรัตนราชกัญญา ซึ่งประกอบด้วยการประกวดผ้าลายพระราชทาน และงานหัตถกรรมระดับภาค บันทึกและเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผลงานผ้า และงานหัตถกรรมที่ได้รับการคัดเลือก และติดตามสนับสนุนผู้ประกอบการผ้าไทยค่ะ
สำหรับการประกวดผ้าลายผ้าพระราชทานนะครับได้ดำเนินการในพื้นที่ สี่ ภูมิภาคครับภาคใต้นะครับที่จังหวัดสงขลาภาคกลางนะครับจัดขึ้นในวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงแรมสุวรรณาริเวอร์ไซด์จังหวัดชัยนาทภาคเหนือในวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงแรมมีเลียเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่และภาคตะวันออกเฉียงเหนือระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบแปด กันยายนโดยจะมีการคัดเลือกผ้านะครับให้คงเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ผืนเพื่อประกวดในรอบเซมิไฟนอลและรอบตัดสินในระดับประเทศต่อไปครับ